คัมภีร์เทคนิควิเคราะห์หุ้น หนังสือที่นักเก็งกำไรต้องมีติดบ้าน สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่คือช่อง ILearnALot นะครับ ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับโลกของ cryptocurrency และ Bitcoin เนี่ยมาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่ในช่วงเทรดเสาร์เล่าหนังสือนะครับก็จะเป็นช่วงใหม่นะครับที่ผมจะนำหนังสือนะครับเกี่ยวเรื่องของการลงทุนการเงินต่างๆนะครับหนังสือปรับ mindset เนาะต่างๆเนี่ยมารีวิวให้เพื่อนฟังกันครับสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะประเดิมนะด้วยหนังสือเนี่ยที่ผมคิดว่าเนี่ยสำหรับผมนะเป็นหนังสือที่ครบเครื่องในเรื่องของการเล่นเก็งกำไรแบบ technical นะครับก็หนังสือเล่มนี้นะครับค่อนข้างที่จะรวบรวมเนี่ยทฤษฎีนะครับวิเคราะห์กราฟแบบ technical พื้นฐานนะครับไว้อย่างครบถ้วนนะครับก็เป็นเล่มหนึ่งนะครับที่ผมซื้อนะครับติดไว้ตลอดแล้วก็เอามาอ่านทบทวนอยู่เรื่อยๆนะครับเวลาที่มีอะไรลืมๆไปบ้างไม่ค่อยได้ใช้ก็เอามาใช้นะครับแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปหามาอ่านดูหรือลองไปดูที่ร้านหนังสือได้ก็ได้ครับซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเนาะหนังสือเล่มนี้นะครับเนื้อหาภายในนะว่าเป็นยังไงแล้วก็จะมาพูดถึงในส่วนของเหมาะกับใครนะอ่านยากอ่านง่ายประมาณไหนแล้วก็ความคุ้มค่าในการซื้อเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นชื่อว่าหนังสือเทคนิควิเคราะห์หุ้นนะครับก็เขียนโดยครับอาจารย์ดมดอนชัยนะครับผมก็เป็นปรมาจารย์เนาะของการวิเคราะห์ด้านเทคนิคก็อาจารย์เองก็มีหนังสือออกมาหลายเล่มนะครับเกี่ยวกับการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคก็เพื่อนๆสามารถที่จะไปหาอ่านกันดูได้นะครับก็พิมพ์ชื่ออาจารย์ลงไปเนี่ยดมดอนชัยนะครับก็จะมีหนังสือเนี่ยของท่านมากมายเลยในส่วนของเนื้อหาของหนังสือนะครับเนื้อหาของหนังสือนะจะเป็นเรื่องของการเน้นหนักไปทางด้านทฤษฎี technical เลยนะครับคือง่ายๆอ่ะเปิดหนังสือมาเนี่ยเจอแต่ technical รัวๆอัดหน้ารัวๆนะครับทฤษฎีมีตัวอย่างกราฟอย่างเงี้ยครับก็คือแบบเน้นๆเลยนะครับไม่มีน้ำเลยสำหรับเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะครับผมขอจำแนกออกเป็น3ส่วนละกันนะครับในหนังสือนะจะไม่ได้จำแนกชัดแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมอ่านแล้วผมจับใจความหนังสือมาสรุปให้ฟังละกันนะครับในส่วนแรกของหนังสือเนี่ยจะเป็นเรื่องของรูปแบบกราฟนะครับในส่วนที่2เนี่ยจะเป็นในเรื่องของจังหวะนะครับจังหวะการเข้าทำการซื้อการขายต่างๆในส่วนที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของการบริหารหน้าตักหรือ money management นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของเนื้อหาแต่ละหัวข้อเลยดีกว่านะครับในส่วนของรูปแบบเนาะก็จะพูดถึงทฤษฎี Dow Theory นะครับในหนังสือเนาะ Dow Theory ก็คืออะไรครับยก high ยก low ใช่ไหมขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเป็นเทรนนะครับเทรนขาขึ้นใช่ไหม ถ้าเป็น downtrend ใช่ไหมทำ low ต่ำลงทำ high ต่ำลงนะครับลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเป็น downtrend แล้วก็เป็นอะไรครับมี sideway ใช่ไหมซึ่งถ้าใครจำได้ผมก็คือสอนไปแล้วนะครับในสอนเทรดบิตคอยน์ EP 1 ใช่ไหมทฤษฎี Dow Theory นะครับในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ pattern เนี่ยก็จะมีหลายแบบเลยครับในหนังสือเล่มนี้นะอย่าง pattern ที่เราคุ้นเคยกันคืออะไรครับกราฟขึ้นมาวิ่ง sideway เป็นสามเหลี่ยมอันนี้เป็น pattern triangle นะครับมีอะไรอีกมี head and shoulder ใช่ไหมขึ้นทำไหล่ทำหัวทำไหล่นะครับอีกข้างหนึ่งแล้วก็ลงนะครับเป็น head เป็น shoulder เป็น head เป็น shoulder ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีบอกหมดเลยนะครับว่าโอเคถ้าเกิดว่ากราฟมันทำทรงนี้ใช่ไหมมันจะพุ่งขึ้นไปได้เท่าไหร่หรือมันจะลงมาได้เท่าไหร่ อะไรแบบนี้แหละครับ มันก็จะมีราคาที่เป็นตามทฤษฎีนะที่เป็นเป้าหมายไว้อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ถือว่าครบเลยนะครับผม ทีนี้ในรูปของเรื่องของรูปแบบเนี่ยก็จะมีหลักๆประมาณนี้ครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของจังหวะในการเข้าทำจังหวะในการเข้าทำที่ basic ที่สุดเลยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะครับ ก็คือเรื่องของ candlestick ใช่ไหม candlestick นี่ก็คือในเรื่องของแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนก็จะมีอะไรที่เป็นเข้าทำบ้าง มีเรื่องของrejection ใช่ไหมครับ rejection อันนี้ผมใช้บ่อยนะครับ แล้วผมก็พูดอยู่ตลอดนะครับ แล้วในหนังสือเล่มนี้จะมีเรื่องของ pattern ด้วย ตัว pattern เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ แต่ว่ามันก็มีอะไรที่สามารถช่วยเราได้เหมือนกัน pattern ของแท่งเทียนเนี่ยวิ่งวิ่งมาเป็นอย่างนี้ มีการโยกมีอะไรมีชื่อบอกหมดนะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายที่แบบ เน้นแบบอยากเรียกชื่อแบบให้มันถูกให้มันเท่ๆอย่างเงี้ยอ่ะก็สามารถมาอ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้ได้ แต่ผมเองเนี่ยผมเวลามีเห็นเป็น pattern อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเรียกชื่อหรอกครับ ผมจะดูแค่พฤติกรรมแนวโน้มมันเฉยๆว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ในหัวข้อต่อมาในเรื่องของการจับจังหวะเนี่ยก็เป็นเรื่องของ support resistance ใช่ไหมแนวรับแนวต้านต่างๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอะไร trend line ใช่ไหมโอเค เจอกราฟวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้เทรนตี trend line ปุ๊บนะครับแล้วเราก็จะเดาว่ากราฟเนี่ยมันสามารถที่จะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ trend line ใช่ไหมต่อมาในเรื่องของ gap gap คืออะไรครับ สมมุตินะครับเวลาที่กราฟเนี่ยมันวิ่งวิ่งอยู่ใช่ไหมสมมุติเป็นตลาดหุ้นไทยแล้วกัน แล้วอยู่ดีเนี่ยตลาดมันปิดตลาดมันปิดพอดี5โมงเย็นตลาดปิดปุ๊บพอปิดแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดเป็นมันกราฟนี้ก็จะหยุดขึ้นใช่ไหมทีเนี้ยประมาณว่าก่อนตลาดเนี่ยก่อนที่จะเปิดตลาดเนี่ยมีคนแบบอุ้ยอยากจะซื้อหุ้นตัวนี้จังเลยนะครับเต็มเลยหมดเลย มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการกระโดด gap หรือการกระโดดของราคานะครับก็ราคาก็จะกระโดดขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ราคาก็จะมาวิ่งอยู่ตรงนี้แทนนะแล้วก็จะวิ่งต่อขึ้นไป หรืออาจจะลงมาพักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นในเรื่องของประเภทของ gap นะครับในอันเนี้ยก็จะบอกหมดเลย แต่ว่าในเรื่องของคริปโตเราเองเนี่ยเราไม่มีปิดตลาดใช่ไหม24 ชั่วโมง 7 วันนะครับไม่มีปิดตลาดเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเห็น gap นะครับแต่ถ้าเป็นตลาดหุ้นหุ้นต่างประเทศตลาด forex นะครับตลาด forex ก็จะปิดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมอันนั้นก็จะมี gap อยู่บ้างนะครับให้เห็นบ้าง แต่จะไม่เยอะเท่ากับหุ้นนะครับที่มีอะไรครับปิดเสาร์อาทิตย์ ปิดเที่ยง ปิดช่วงดึกนะครับประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเรื่องของ gap gap ก็ช่วยในเรื่องของการเข้าทำได้นะครับเข้าทำได้ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของสัญญาณ EMA MA อะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเอาไว้อะไรครับดูแนวโน้มนะครับกราฟย่อลงมาแล้วจะชน EMA ซื้อตามได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ในหนังสือเนี่ยสอนเอาไว้นะครับ ในส่วนต่อมาเนี่ยส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการบริหารหน้าตักที่เห็นชัดๆในหนังสือเล่มนี้นะก็จะมีพูดถึง risk reward ratio แล้วก็ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็มีคลิปสอนไปแล้ว risk reward ratio นะครับอยู่ในเรื่องของ risk management ใช่ไหมส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ stop loss แน่นอนก็สอนไปแล้วเหมือนกันนะครับในคลิปของผมเนาะ 2 หัวข้อนี้ผมยังรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ยังเขียนไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ครับเหมือนไม่ค่อยได้เน้นนะครับแต่สำหรับผมนะสำหรับผมอะเรื่อง stop loss เรื่อง risk reward ratio เรื่อง MM นะครับหรือเนี้ยบริหารหน้าตักเนี่ยก็คือ MM แหละ money management เรื่องนี้ผมว่ามันคือหัวข้อที่สำคัญที่สุดเลยแต่ไม่เป็นไรครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเน้นหนักนะครับในหัวข้อที่เป็น technical นะครับการอ่านกราฟการอะไรอย่างเงี้ยมีทฤษฎีมารองรับไม่ใช่อยากจะเข้าก็เข้ามั่วๆอยากจะดูแนวโน้มมันเป็นยังไงก็ไปเล่นสวนเทรนอะไรอย่างเงี้ยหนังสือเล่มนี้จะค่อนข้างมีทฤษฎีครบนะครับทีนี้มาดูในส่วนของระดับความยากง่ายในการอ่านดีกว่าความยากง่ายในการอ่านของหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆแค่อ่านกราฟเป็นเนี่ยพอที่แค่จะแบบเปิดมากราฟแล้วไม่งงว่าเฮ้ยแท่งเทียนคืออะไร ฉากตรงเนี้ยแกนตรงนี้คือราคาแกนนี้คือเวลาอย่างเงี้ยไม่งงขนาดนี้นะครับเพื่อนๆพอจะอ่านเล่มนี้ได้แต่ต้องใช้ความพยายามระดับหนึ่งเพราะว่าหนังสือเนี่ยนะครับคือมันเป็นตัวมันจะมีแบบทฤษฎีแบบเพียวๆเลยแล้วก็จะมีตัวอย่าง คือง่ายๆเอาทฤษฎีมาอัดหน้าเลยอะแบบเน้นๆแบบพูดตู้ตู้ตู้รัวๆซึ่งถ้าเกิดเราอ่านไม่ถูกวิธีเนี่ยมันจะเกิดความค่อนข้างเบื่อได้นะครับก็ผมใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการอ่านเล่มนี้จบเนาะในช่วงที่ฝึกเทรดใหม่แรกๆนะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบอะไรมันคืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรายังไม่มีประสบการณ์นะครับเรายังไม่ได้เห็นกราฟจริงๆยังไม่ได้เห็นพฤติกรรมตลาดจริงๆอย่างเงี้ยสำหรับผมนะมีวิธีการอ่านหนังสือเล่มนี้ถ้าจะอ่านให้มันได้ผลจริงๆต้องทำยังไงครับผมแนะนำเลยนะครับว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ยแล้วเราเจอทฤษฎีนะสมมุติเนี่ย เนี่ยในนี้มันจะมีทฤษฎีบอกว่าเนี่ยมันเจอ3เรื่องสามเหลี่ยมใช่ไหมเนี่ยกราฟสามเหลี่ยมใช่ไหม ผมแนะนำนะครับว่าให้เราลองไปเปิดกราฟนะครับไปเปิดกราฟดูแล้วหาดูนะครับไปเปิดกราฟจริงอ่ะจาก Trading View อ่ะครับจาก Trading View นะจาก Trading View ก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ Exchange อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆแบบดูกราฟง่ายๆนะครับแต่ผมเนี่ยผมจะใช้ตัว Trading View ตลอดซึ่งเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ดูเลยว่าเฮ้ยกราฟนี้มันมีทรงอะไรบ้างลองตีดูซิลองตีกราฟดูซิลองวัดดูซิว่ามันตรงตามทฤษฎีไหมทำให้คล่องมือครับทำหลายๆกราฟเนาะอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดเปิดไปเจอแท่งเทียนใช่ไหมแท่งเทียนแบบนี้นะสมมุติตรงนี้นะครับเขียนว่าแท่งเทียนแบบ bullish engulfing อย่างเงี้ยแท่งเทียนกลืนกินแบบ bullish ก็ลองไปเปิดกราฟดูครับว่าเฮ้ยกราฟของจริงมันเป็นยังไงแล้วแท่งเทียนแบบนี้มันเจอแบบนี้มันจะวิ่งไปตรงไหนได้ไหมมันไปชนแนวต้านไหมคือฝึกแบบนี้ครับมันจะทำให้เราเนี่ยจับประเด็นในหนังสือได้เร็วมากแล้วก็เจอของจริงเนี่ยเวลาเราไปเทรดเนี่ยเราจะเริ่มแบบ เหมือนมี pattern มีภาพติดหัว ว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะวิ่งไปอย่างนั้นมันจะทำอย่างนี้มันมีโอกาสไปทางไหนได้บ้างขึ้นลงแล้วถ้าเกิดขึ้นลงเราจะทำยังไง ซึ่งวิธีแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีที่เหมือนเราฝึกซ้อมก่อนลงสนามจริงนะครับประมาณนี้ในส่วนของความคุ้มค่าของหนังสือนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าหนังสือเนี่ยจำนวน 175 หน้านะครับ 175 หน้าเนี่ยแล้วก็นะครับเนี่ยหนาปึ๊กเลยนะหนาปึ๊กเลยนะครับ แล้วก็ บางหน้าที่จำเป็นต้องมีสีก็มีสีนะครับอย่างเงี้ยที่จำเป็นต้องมีสีเนาะอย่างเงี้ยกราฟให้เห็นเขียวแดงให้เห็นเขียวแดงก็มีสีนะครับแต่ไม่ได้เป็นมีสีทุกหน้านะเนี่ยไม่ได้มีสีทุกหน้า อันนี้มีสีนะเห็นไหมบางหน้าก็อย่างหน้าก็ไม่มีสี คือไม่จำเป็นก็ไม่มีสีนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าในจำนวนหน้าที่เยอะขนาดนี้ 175 หน้าเนี่ยแล้วก็ราคา 375 บาทเนี่ยผมให้ไปเลยครับว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ทฤษฎีค่อนข้างจะครบนะครับสำหรับมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนของเนื้อหาเนี่ยผมให้ไปเลย 4.5 นะครับ เพราะว่าเล่มนี้นี่ดีมากๆครับดีสุดๆเลย มันค่อนข้างจะครบอะแต่มันก็จะมีบางเนื้อหาที่ผมหักไปหน่อย เพราะว่ารู้สึกว่าตัว Money Management เองเนี่ยผมมองว่าหนังสือเล่มนี้พูดน้อยไปนิดนึงนะครับ พูดน้อยไปนิดนึง เพราะว่าพูดหลักๆเองแค่เรื่องของการ stop loss แล้วก็ตัวอย่างอะไรน้อยมากนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนของหนังสือเล่มนี้ ถ้าใครอยากอ่าน Money Management เนี่ยไปดูเล่มอื่นเพิ่มเติมนะครับ แต่ทฤษฎีเนี่ย technical เนี่ยต้องบอกว่าเล่มนี้เยอะจริงๆนะครับ แน่นจริงๆ จะขาดก็แต่พวก Advanced นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Elliott Wave เนาะกับพวกมี indicator ใหม่ๆ หรือว่า indicator ที่เป็นพวกแนว Momentum อะ RSI MACD ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับประมาณนั้น ส่วนระดับความง่ายในการอ่านเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ยากมาก 4 นะครับ 4 ผมให้ 4 นะครับ ก็ มันไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากค่อนข้างจะกลางๆนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับหนังสือที่เป็นแนว advance เลยเนี่ยโอ้โหอันนั้นอ่านยากกว่ามโหฬารเลยครับนะอันนั้นอ่านยากกว่ามโหฬารเลยนะครับ ก็อันนี้ก็ชิวๆนะครับสบายๆ ดูอ่านไปไปหาตัวอย่างฝึกเวิร์กช็อปทำด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้จะดีขึ้นเรื่อยๆครับส่วนสุดท้ายความคุ้มค่าผมให้เลย5/5ครับคือ คุ้มค่ามากๆ มีติดบ้านแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดหายเนี่ยผมก็จะซื้อมาอีกนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเล่มนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันใหม่ใหม่นิดนึง เพราะว่าคือเล่มแรกที่ผมอ่านเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็ผมไปซัดเล่มใหม่มานะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าทฤษฎีมันเยอะบางทีเนี่ยเราอยากได้หนังสืออ้างอิงดีๆสักเล่มเนี่ยเล่มนี้มีให้เกือบครบเลยครับ แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับช่วงเทรดเสาร์เล่าหนังสือนะครับ ก็จะเป็นการที่ผมมารีวิวเนาะหนังสือแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยตอนแรกผมไม่มีไอเดียเลยนะครับจะรีวิวอะไรพวกนี้ให้ดูแต่ว่า มีเพื่อนๆขอเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับว่าอยากให้ผมรีวิวให้หน่อยว่าหนังสือเล่มไหนดี ตอนแรกอะผมกะจะเขียนแบบเหมือนยังไงอะเหมือนเป็นเขียนรีวิวเฉยๆใช่ไหมลงหน้าเฟซแต่ว่าผมมองว่าเวลามันเขียนรีวิวอย่างเงี้ยมันสื่อสารได้ไม่ดีเท่ากับทำวิดีโอนะครับก็หาโอกาสมาก็เลยคิดไปคิดมาโอเคทำช่วงนี้ดีกว่าช่วงเทรดเสาร์เล่าหนังสือนะครับก็จะเป็นช่วงที่ทุกๆวันเสาร์เนี่ยผมจะเอาหนังสือดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือเนี่ยเทรด technical ถึงหนังสือด้านการเงินการลงทุนหนังสือเกี่ยวกับบิตคอยน์หนังสือเกี่ยวกับ cryptocurrency เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนฟังทุกๆวันเสาร์เลยนะครับก็ถ้าชอบยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจเนี่ยแล้วก็จะหาหนังสือนะครับดีๆเนี่ยมาอ่านแล้วก็รีวิวให้เพื่อนฟังทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ